สวัสดีค่ะ มาดู Random Clip ไพ่เล่าเรื่อง มาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆค่ะ ขอให้ออกมาใช่แล้วออกมาตรงนะ วันนี้ใช้สำหรับน้องเท็ดดี้ โอเค มา ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ไปกันเลย ชีวิตของเขานี่มันมีแต่ความขัดแย้งจริงๆนะ ตั้งต้นมามันบอกเลยว่าเวลานี้ตอนนี้คนคนนี้มีความขัดแย้งมากๆ อาจจะเป็นการขัดแย้งกับตัวเขาเอง ขัดแย้งกับทีมงานที่ทำงานร่วมกัน ขัดแย้งกับคนที่ร่วมเส้นทางในชีวิตของเขา ขัดแย้งกับหมู่ญาติพี่ญาติน้อง ถ้าคนคนนี้ทำงานแบบกงสี ความหมายคือทำงานกับญาติพี่น้องทำงานกันภายในครอบครัว ก็เหมือนกับว่ามันมีประเด็นมีปัญหากันอยู่ในเวลานี้ ตอนนี้สิ่งที่เขากำลังเจออยู่นะคะ ตอนนี้เวลานี้มันเหมือนคนตาบอดคำทางอะนะสำหรับเขาอะเขาพบว่าชีวิตของเขามันค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะมีประเด็นเยอะ ในขณะที่พลังงานของคุณอะตอนนี้ คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆแล้ว คุณอยู่ได้ในพื้นที่ของตัวเอง ถ้าในอดีตคุณเคยอ่อนไหวเพราะคนคนนี้เสียใจเพราะคนคนนี้คนที่คุณมาถามถึง เวลานี้ตอนนี้คุณเป็นสตริงไปแล้วอะค่ะ คุณอยู่ได้ในพื้นที่ของตัวเองจัดการปัญหาต่างๆ ได้ด้วยตัวเองเพียงลำพัง เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณเคยเจ็บปวด เพราะการกระทำของคนคนนี้นะ ที่คุณมาถามถึงเนี่ย มันเป็นอารมณ์แบบว่า เจ็บเองลุกเอง เศร้าเอง แข็งแรงเอง นักเลงพอประมาณแบบนั้นอะคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วในเวลานี้ Infinity ที่อยู่บนหัวของน้องหมีเนี่ยนะ มันเป็นลักษณะของเหมือนคนที่มีญาณหยั่งรู้ หรือเซนส์หยั่งรู้ จริง ๆ แล้วแม้ว่าคุณกับเขาจะห่างกันไปแล้วเนี่ยนะ มันก็เหมือนกับว่าคุณกับเขายังมีเซนส์อะไรบางอย่างที่สามารถ จะเรียกว่ารู้จิตรู้ใจกันหรือเดาทางกันได้อะ ก็ได้อยู่นะในเวลานี้นะคะ อันนี้คือทิศทางของคุณนะ คุณอาจจะยังเดาใจเขาได้หรือเขาอาจจะเดือดร้อนอะไรมา แล้วคุณไปรับรู้ความรู้สึกตรงนั้นของเขา ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อัศวินถือถ้วย คนที่วุ่นวาย คนที่สับสน คนที่เวลาตอนนี้เขามีเรื่องราวในชีวิตยุ่งเหยิงมากมาย คนคนนี้ ตอนนี้เขากำลังคิดอยู่นะ ว่าเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ อยากเดินทางมามอบถ้วยในมือให้กับคุณ เหมือนอยากกลับมาขอคืนดียังไงอย่างนั้นเลย แต่พลังงานฝ้าของคุณเนี่ย คุณชิลแล้ว คุณนั่งสบายแล้ว เห็นไหม คุณอยู่ได้ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ราชินีถือถ้วย คุณอยู่ได้ในพื้นที่ของตัวเอง สัมพันธภาพของคุณกับคนรอบข้างที่อยู่ในชีวิตของคุณก็เป็นไปในทิศทางที่ดี ถามว่าเวลานี้คุณเหงาไหมที่คุณอยู่โดยไม่มีเขาแม่หมอมองว่าคุณไม่เหงาหรอกเพราะความที่มันมีไพ่ Strength มาขยายแปลว่าคุณสามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณแข็งแรงพอที่คุณจะหยัดยืนอยู่ตรงจุดนี้แล้วไงคุณอาจจะไม่ได้ต้องการพลังงานของคนคนนี้กลับมาในชีวิตของคุณอีกละเพียงแต่ว่า คุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่อยากจะ ไปเริ่มต้นหาใครอะไรประมาณแบบนี้นะอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองประมาณนี้เพราะว่าอยู่ได้เนี่ยมันเป็นทิศทางของคนที่การเงินก็ดีการงานก็ดีสัมพันธภาพกับคนรอบข้างก็ดีคุณไม่ได้รู้สึกถึงความขาดอะไรอีกแล้วในเวลานี้ มันผ่านความเจ็บปวดมามากแล้วจนคุณแข็งแรงจนคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วประมาณนี้ค่ะแต่ใดๆก็ตามเขาบอกว่ากงล้อแห่งโชคชะตากำลังจะทำงานนะ The Wheel of Fortune เกิดขึ้นมันจะเกิดการกลับทิศกลับทางคนในอดีตที่เคยทำร้ายคุณทิ้งเทคุณไปคนคนนั้นเหมือนกำลังจะ หวนกลับมาในชีวิตของคุณอย่างนั้นน่ะเพราะว่า ถ้าเขาเป็นคนที่ทิ้งเทคุณไปความหมายคือจักรวาลก็จะนำพาไอ้คนคนนี้วนกลับมาในชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่ก็ตามมันอาจจะเป็นพลังงานในลักษณะที่เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยช่วยเหลือเขาเคยดีกับเขาเพราะฉะนั้นคุณมีสิ่งดีๆให้กับเขาอะแต่เวลานี้มันเหมือนกับจักรวาลจัดสรรน่ะเหมือนกับจะเหวี่ยงคนคนนี้กลับมาให้ชดใช้ให้กับคุณยังไงอย่างนั้นเลยกับสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณไว้ในอดีตมันเป็นลักษณะของคนที่มีอะไรที่มันติดค้างกันอยู่ที่ต้องกลับมาชดใช้ซึ่งกันและกันแบบนี้ค่ะ โอ้โหทำไมจะไม่กลับมาไม้เท้าเบิ่มเลยความและใบมะกอกด้วยนะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเหลือเกินแล้วเนี่ยตอนนี้ใจจะขาดละมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ทิศทางที่เขาไปเลือกในอดีตก็อาจจะคิดว่าเขาเลือกในสิ่งที่ถูกต้องเขาเลือกในสิ่งที่ดีในอดีตนะแต่พอมันไปแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดีไปอย่างที่เขาคิดไงคือกว่าจะรู้ตัวก็คือคุณก็หลุดออกจากความสัมพันธ์แล้วว่างั้นเถอะคนคนนี้ถึงคิดได้อยากจะหวนกลับมาในพลังงานชีวิตของคุณนะตอนนี้คุณเนี่ยเป็นเดอะสตาร์ไปแล้ว <coughs> คุณมีชื่อเสียงในพื้นที่ของตัวเองคุณอยู่ได้ในพื้นที่ของตัวเองอย่างสวยงามเป็นคนมีชื่อเสียงด้วยนะ คุณเนี่ย ด้านการงานการเงินคุณนิ่งแล้วในเวลานี้คุณอยู่อย่างสุขสบาย เพราะฉะนั้นในพื้นที่ของคุณคุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง อาจจะเป็นคนที่ฮิวใจคนอื่นได้ เป็นคนที่เรียกได้ว่าใครเข้าหาคุณมันมีแต่ความสุขอะค่ะแล้วก็เป็นคนที่ เป็นพลังงานบวกให้กับหลายๆคนส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นพวกหมอพยาบาล นักจิตวิทยาไหม หรือผู้ให้คำปรึกษาต่างๆก็ได้เหมือนกันเพราะสามารถฮิวใจคนอื่นได้ใช่ไหมแล้วก็อาจจะหมายถึงเป็นพวก ดาว TikTok เป็นพวกยูทูบเบอร์พวกที่มีชื่อเสียงในแวดวงของเขาเองประมาณอย่างเงี้ยค่ะคนคนนี้เขาเห็นคุณเห็นความเคลื่อนไหวของคุณนะในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่สว่างของคุณน่ะถามว่าเขาเห็นเขารู้สึกยังไงเนี่ยค่ะเห็นแล้วอยากจะรีบควบม้ากลับมาหาคุณเลยเนี่ยตอนเนี้ย <coughs> และอีกอย่างมันเป็นการที่บ่งบอกด้วยในอดีตเขาอาจจะไม่เคยเห็นมุมนี้ของคุณ เนื่องจากว่าคุณอาจจะเคยทำทุกอย่างดีให้กับเขาทุกอย่าง วิ่งตามเขาทุกอย่าง <coughs> เพราะคุณให้ค่าเขาคุณรักเขาในอดีต แต่เขากลับไม่เคยเห็นตรงนั้นที่คุณมี พอมันห่างจากกันไปอยู่กันคนละทิศคนละทาง การหวนกลับมามองกันจากที่ไกลๆถึงได้เริ่มคิดไงคะว่าเอ้ยคุณเป็นคนที่มีค่ามากๆเลยอะ คุณเคยดีกับเขามากๆเลยอะแต่ตอนนั้นมันอยู่ใกล้กันเกินไป อีกอย่างหนึ่งเขาเคยเป็นผู้รับมาตลอด ความที่เป็นผู้รับมาตลอดอะค่ะ และเขาก็ไม่เคยให้คุณด้วยนะ ความที่เป็นผู้รับมาตลอดมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่า เขามองไม่เห็น เพราะมันใกล้เกินไป คุณให้เขา100เขาอาจจะให้คุณแค่10หรืออาจจะให้ไม่ได้เลยในบางคน <coughs> เวลานี้มันเลยกลายเป็นว่า เขาแบกความเจ็บปวด แบกความหนักหน่วงเอาไว้อยู่ที่ตัวเขาเพียงลำพัง10ไม้เท้าเกิดขึ้น แบกภาระทุกอย่างไม่ว่าจะภาระ ทางใจที่มีปัญหากับคุณ หรือภาระความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขาหนี้สินปัญหาคาราคาซังด้านการทำงานเป็นไปได้หมด เขาแบกทุกอย่างไป หนึ่งในนั้นก็คือแบกในเรื่องของความรู้สึกของคุณไปด้วย ด้วยตัวเองเพียงลำพัง มันไม่มีพลังงานของคุณน่ะมาเติมให้เขาอีกแล้วเหมือนในอดีตอะค่ะ ยิ่งห่างก็ยิ่งคิดถึง ตอนที่ห่างออกไปครั้งแรกๆเขาอาจจะยังไม่ได้รู้สึกอะไร ตอนนี้มันเหมือนกับเขาชัดเจนแล้วเขาอยากกลับมาในชีวิตของคุณ เนี่ย ส่วนคุณเองคุณก็มองว่าครั้งหนึ่งในอดีตคุณอาจจะเคยพูดเคยคุยคุณน่ะอาจจะเคยพูดเคยคุยกับเขาในเรื่องของทิศทางว่า อยากแต่งงานกันอยากเป็นครอบครัวกันอยากสร้างครอบครัวอยากมีลูกกันแบบเนี้ยแต่ การที่พอเวลาคุณพูดว่าคุณอยากมีความสัมพันธ์แบบนี้ที่มันค่อนข้างแน่นแฟ้นและเป็นครอบเป็นครอบเป็นครัวเกิดขึ้นคนคนนี้กลับหนีหายไปในความสัมพันธ์คุณไหมเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่มีความมั่นคงในของ เขาอาจจะยังไม่มีความมั่นคงในด้านของการใช้ชีวิตอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะไปฟัง คำพูดคนรอบข้างมากเกินไปในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงมือที่3อย่างนั้นก็ได้นะอาจจะหมายถึงพ่อแม่พี่น้องของเขาอะไรเงี้ยความที่เขาไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ ฟังคนอื่นมากกว่าฟังหัวใจตัวเองอะไรประมาณแบบเนี้ยพอคุณเหมือนกับคุณชัดเจนว่าคุณอยากจะมีครอบครัว แบบเนี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่าเรานั้นอยากไปผูกมัดเขาทั้งนั้นที่จริงๆมันก็คือความรักนั่นแหละ แต่พอเป็นแบบนี้คนคนนี้ห่างออกไปจากชีวิตของคุณไหมในช่วงเวลานั้น <coughs> ตอนนี้เขากลับอยากมาให้ความชัดเจนกับคุณมากๆเลยนะแต่คุณจะยังเอาเขาอยู่หรือเปล่านั่นน่ะแหละ เนี่ยค่ะคนคนนี้นะ ชีวิตของเขาทำอะไรเนี่ย จะชอบดึงคนอื่นมาในความสัมพันธ์ ถ้าทำงานก็ชอบดึงคนมาร่วมหุ้นส่วนด้วยอยู่เสมอ ดึงครอบครัวก็ได้นะ มายุ่งกับในชีวิต ถ้ามันเป็นด้านของความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ว่าในอดีตมันอาจจะมีความสัมพันธ์ซ้อนกันอยู่ด้วย ซึ่งเป็นไปได้ไหมว่าเขาดึงคุณมาเป็นความสัมพันธ์ซ้อน ที่เขามีคนของเขาอยู่แล้ว เพราะว่าคุณรักเขาคุณชัดเจนไง แต่เขาชัดเจนให้คุณไม่ได้ พอคุณต้องการความชัดเจนจากเขาปุ๊บคนคนนี้เลือกนิ่งเงียบตัดจบไปแบบงงๆ และไม่บอกคุณด้วยอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาไปเลือกกับสิ่งที่เขาเลือก คนที่เขาเลือกก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เขาอาจจะไปเลือกกับคนที่เขาเลือก แต่มันไปเลือกแล้วมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิด ชีวิตมันมีแต่ความวุ่นวาย มีแต่ความสับสน จนตอนนี้เริ่มเห็นข้อเปรียบเทียบ เลือกผิดอ่ะ อยากกลับมาเลือกคุณอ่ะ อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณอ่ะ และเขาจะต้องแบกความรู้สึกอย่างเงี้ยไว้ตลอดเวลาเลย ความรู้สึกที่มีคุณอยู่ แล้วมันไม่สามารถเข้ามาในชีวิตของคุณได้เลย เพราะเขาไปเลือกผิดแล้ว แบบเนี้ยเขาเคยไปเลือกผิดแล้ว ตอนนี้ได้แต่มองคุณอยู่ห่างๆ คุณซึ่งแข็งแรงแล้วก็อยู่ได้ในพื้นที่ของตัวเอง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็มีชื่อเสียงด้วย นี่คือสิ่งที่เขามองเห็น อยากกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง อยากกลับมาขอโอกาสและเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้ง ก็ไม่รู้ว่าคุณยังใช้โอกาสเขาอยู่ไหม เพราะครั้งหนึ่งคุณเคยอยากสร้างครอบครัวกับเขา แต่เวลาเนี้ยคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วไง ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เทพคติกันว่าไพ่เทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะ เวลาที่เขาออกจากชีวิตของคุณไปชีวิตเขาไม่ได้ดีเลยนะ หนูอมุสิกะเกิดขึ้น เขาไปเนี่ยชีวิตของเขามันมีแต่ความเสียหาย มันมีแต่ความล่มจม ล่มสลายกับคนที่เขาไปเลือก การเงินการงานก็ไม่ได้ดี บางคนอาจจะตกงาน ถูกเด้งออกจากงาน ต้องมานั่งทำธุรกิจส่วนตัวไหม เป็นไปได้ มีความอดอยากเกิดขึ้น การเงินการทองตึงมือขัดสน อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะเจ็บป่วยอยู่ก็ได้ในเวลานี้ แล้วก็มีการเงินการทองที่มันขัดสนด้วย ก็เหมือนกับป่วยแต่ก็ไม่ได้รักษา ซื้อยากินเองไหม เป็นไปได้ ตอนนี้เวลานี้ในตัวของเขานะ แล้วคนที่เขาไปเลือกก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเขาได้ ไม่ได้ตอบโจทย์เขาเลยนะ แต่ก็เป็นพลังงานที่มัดกันเอาไว้อะ เพราะว่าเขาไปเลือกผิดไปแล้วอะ ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ The Star ลงชนกันเลยเห็นไหม คุณเป็นคนมีชื่อเสียงจริงๆ เป็นคนใจดีนะ แล้วพลังงานของคุณนะคุณหลุดพ้นจากเขาแล้วอะเพราะว่าพลังงาน The Star เนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่ถูกชำระล้าง ถูกชำระล้างมลทิน ถูกชำระล้างความไม่ดี ถูกชำระล้างคือหลุดแบบคุณ finale ถาวรไปแล้วจากตรงจุดนั้นน่ะ คุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ๆก็ได้ แต่ทิศทางที่แม่หมอเห็นในวันนี้คุณเริ่มต้นใหม่กับตัวเองไง คุณเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง แล้วก็คุณมีคนรอบข้างตัวที่ดีๆ ทุกๆคนเลยที่สนับสนุนช่วยเหลือ support คุณ และคุณก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นนะคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองในพื้นที่ของตัวเอง นี่คือสิ่งที่คนคนนี้มองเห็นตัวคุณจริงๆนะ ในพื้นที่ไกลๆอ่ะ คุณเป็นคนมีชื่อเสียงแสดงว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่อาจจะเป็น FC ของคุณไหมแอบมาสอดส่องอะไรในเรื่องราวของคุณอาจเป็นไปได้นะคุณ ถ้าเกิดคุณทำพวก TikTok หรือคุณมีอะไรแบบเนี้ย เป็นไปได้ค่ะว่าคนคนนี้ไปสอดส่องคุณอยู่ในพื้นที่อยู่ไกลๆ เพราะว่าจริงๆมันเป็นพลังงานของคนที่อยากหวนกลับมาในชีวิตของคุณใจจะขาดอยู่แล้ว แต่ว่า มันแบกความรู้สึกเอาไว้อะเขาเคยเลิกผิดไปเองอะมันผิดโดยตัวเขาเองอะ ตอนนี้เขาไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง Hermit พูดถึงปุ๊บมาทันทีเลย มีการสอดส่องเกิดขึ้นนะ ดูอยู่ห่างๆอย่างเงียบๆ แต่ตามดูทุกช็อตนะคะ ประมาณนี้ <coughs> ดูแล้วก็เครียดคิดมากสับสนในพื้นที่ของตัวเอง ไม่รู้ว่าจะต้องจัดการยังไงกับปัญหานี้ ที่คุณห่างหายออกจากชีวิตของเขาไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เกิดรู้สึกว่ามีความเสียดายสัมพันธภาพกับคุณหนักมากอะ่ะ มารู้ตัวก็คือเมื่อสายไปเมื่อคุณหลุดออกจากความสัมพันธ์นะคะ เขาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่มีคนเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ เป็นคนที่ มีใครในความสัมพันธ์เยอะ ความหมายคือแบบนี้นะ แต่ว่าไม่จริงจังกับใครเลยสักคนก็เป็นไปได้ คบคนแบบ The Fool ค่ะ คบไปเรื่อยๆ คนนี้ดีก็คุย คนนี้งองแงฉันก็ลอยแพเอาไว้ แล้วฉันไปคุยกับคนอื่นต่ออะไรแบบเนี้ย เป็นพลังงานแบบอย่างนั้นอะคือไม่จริงจัง ไม่จริงใจอะไรกับใครสักคนอาจจะเป็นคนลักษณะอย่างนั้น แต่เพราะเขาเป็นคนลักษณะแบบนั้น คนที่เข้าหาเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มุ่งแต่ในเรื่องของผลประโยชน์ หวังกันแต่ในเรื่องของผลประโยชน์ เขาเป็นสายเปย์ไหมในช่วงเวลาหนึ่งอะไรแบบเนี้ย ถ้าเขาเคยเป็นคนสายเปย์ในการซื้อคนให้มารักเขาในอดีตนะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาก็คงจะเปย์อย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าทิศทางของเขากับคนที่เขาไปเลือกอ่ะ มันมีแต่ความวุ่นวายแล้วมันมีแต่ความพังคุณเห็นไหมการเงินเขาไม่เกิดเลยนะ อย่างที่บอกพอตรงจุดนั้นมันไม่เหลืออีกแล้ว ตอนนี้เขาไม่เหลืออะไรเขาจะไปเปย์ใครเข้ามาในชีวิตได้อีกล่ะ เพราะฉะนั้นทีนี้มันจะเริ่มเห็นของจริงแล้วว่าใครกันที่จะอยู่ในชีวิตของเขา คนในความสัมพันธ์หลากหลายคนในอดีตของเขา มันอาจจะค่อยๆทยอยหายไปทีละคนสองคน เพราะเขาไม่ได้มีตรงจุดนั้นจะไป support ใครได้อีก ในขณะเดียวกันกับคนที่เกาะติดเขาอย่างเหนียวแน่นที่เขาไปเลือกเอาไว้แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้หลุดออกจากชีวิตของเขา แถมเขายังต้องไปดูแลคนคนนั้นอีก เพราะน่าจะเป็นคนที่รับเข้ามาอยู่ในชีวิต รับเข้ามาอยู่ในลักษณะเป็นครอบครัวละ ต้องไปเลี้ยงดูเขาอีก ตัวเองก็ไม่พอ อะไรแบบเนี้ย นี่คือทิศทางของเขานะ มันก็เลยเหมือนกับนึกถึงคุณไง เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ที่ให้เขามาตลอด ช่วยเหลือ support เขามาตลอด แต่คุณไม่เคยได้อะไรจากเขาเลย และเขาก็ไม่เคยให้อะไรคุณด้วย จะบอกว่าเกิดการตื่นรู้เวลานี้ก็ได้นะคะ เนี่ยมันเกิดจากการที่เขารู้สึกว่า เขาไปต่อไม่ได้ในชีวิตกับคนที่เขาเลือกอะ่ะ มันรู้สึกว่ามันถึงทางตันแล้วกับคนที่เขาไปเลือก เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะทำยังไง ตอนนี้รู้แต่ว่าอยากจบความสัมพันธ์กับคนที่ไปเลือก และอยากหันกลับมาในทิศทางของคุณยังไงอย่างนั้นเลย เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าคนที่เขาไปเลือกยิ่งอยู่ยิ่งติดขัดยิ่งขัดสนน่ะ มันเป็นไพ่แห่งการติดกีดกัน หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือมันเป็นไพ่แห่งการที่พยายามที่ไปต่อละหลาย ๆ รอบ พยายามไปต่อไงก็เหมือนกับไปไม่ได้ แต่ก็หลุดออกจากกันไม่ได้ แต่ก็คิดถึงคุณเหลือเกิน อยากกลับมาในพลังงานชีวิตคุณเหลือเกิน ประมาณแบบนี้นะ พระแม่คงคาเกิดขึ้นในฝั่งของคุณนะ สิ่งที่เขามองเห็นคือคุณเป็นคนที่ มีจิตใจที่บริสุทธิ์มากๆ เป็นแต่ผู้ให้มาตลอด คุณเป็นคนที่เป็นเหมือนความหวังในชีวิตของเขาอะเป็นคนที่บริสุทธิ์ เป็นคนที่มีแต่ให้ ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ให้จน คุณให้ความสุขของเขามาเป็นที่หนึ่งก่อนความสุขของคุณอีกในอดีตอะ คุณให้เขาจนรู้สึกว่า เอ้ย มันเบียดเบียนชีวิตตัวเรามากไปไหม พอเราให้เขา เขาทุกข์ร้อนเราให้ เราช่วยเหลือเรา support ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจ เป็นคำปรึกษา แม้แต่บางคนเป็นเรื่องของการเงินการทอง สุขภาพ คุณจ่าย คุณช่วยเหลือ คุณดูแลเขาทั้งหมดเลย แต่คุณไม่ได้อะไรกลับมาจากเขาเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นจนมันให้จนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตของคุณมันถูกเบียดเบียนด้วยตัวเองยังไงยังบอกไม่ถูก เพราะฉะนั้นเวลานี้คุณไม่ได้ไปเติมพลังงานเหล่านั้นให้เขาแล้ว ฉันใดฉันนั้นเมื่อคุณไม่ได้เติมพลังงานนั้นให้กับเขาแล้ว แต่คนที่เขาไปเลือกก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเขาได้อีกเช่นกัน มันจึงเกิดข้อเปรียบเทียบไงนึกถึงคุณทันทีเลยลักษณะแบบพระแม่คงคา ผู้ที่มีแต่ให้ ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ทีเนี้ย เริ่มคิดถึงสิคะ เขาทิ้งคนที่ดีที่สุดไปน่ะ อยากหวนกลับมา อยากได้โอกาสจากคุณอีกครั้งอ่ะ แต่คิดมากคิดเยอะไม่รู้จะทำยังไง ก็ทั้งหมดทั้งมวลเขาเป็นคนเริ่มต้นเองอ่ะ ชลันทรเกิดขึ้น มีความอิจฉาริษยาทุกคนที่อยู่ใกล้คุณในความสัมพันธ์กับคุณ โดยไม่สนอะไรเลยว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณน่ะ เป็นใครบ้าง คุณเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะไง เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ เพราะฉะนั้นเขาอิจฉาทุกคนเลยที่ได้คุยกับคุณ ไม่สนใจเลยว่าเป็นใครบ้าง เขาไม่รู้ด้วยว่าเวลาเนี้ย คุณมีใครใหม่ในชีวิตแล้วหรือยัง เขารู้แต่ว่า โอ้โห มีคนเข้าหาคุณเยอะมากเลยนะ ในเวลาเนี้ย แล้วเขาเองเขาเหมือนกับว่าทำไมเขาเข้าถึงคุณไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนอีก แบบนี้ค่ะ เริ่มรู้สึกหึงหวงในพื้นที่ตัวเองแต่ทำอะไรไม่ได้ รู้สึกว่า อยากจะมาทวงคุณคืนกลับมา แต่คุณก็ไปไกลแล้วอ่ะ อันนั้นคือทิศทางของเขา แล้วเนี่ยเขาแอบมองคุณนะ มองคุณก็เหมือนกับโดนมนต์สะกดยังไงไม่รู้เลย ทุกๆการกระทำทุกๆการเย้ยย่างของคุณ ทุกๆการที่คุณแสดงอะไรออกมาที่มันเป็นพื้นที่สาธารณะ ที่เขาได้เห็นคุณเนี่ย เขารู้สึกเหมือนเขาถูกสะกดอะสะกดจิตสะกดใจแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าละสายตาจากคุณไม่ได้เลย เหมือนกลับมาตกหลุมรักกับคุณยังไงอย่างนั้น กลับมาตกหลุมรักคุณอีกครั้งแบบแปลกๆ แล้วก็ยิ่งรู้สึกผิด รู้สึกตกหลุมรักแต่ก็รู้สึกผิด ผิดที่ครั้งหนึ่งเขาก็เคยมีคุณอยู่แล้วอะแต่เขาอะ ไม่เลือกคุณเองในช่วงเวลานั้นนะคะ แล้วเหมือนกับเป็นการที่ผลักออกจากความสัมพันธ์กันไปแล้ว ตอนนี้กลับรู้สึกว่าอยากจะมาในชีวิตของคุณ อยากกลับมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปกับคุณนะ อยากกลับมารับผิดชอบ อยากกลับมาแก้ไข แต่ มันน่าจะสายเกินไปแล้วไหม ตอนนี้ตัวของคุณอ่ะ คุณฮิวใจตัวคุณเองได้แล้วจริงๆ คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วไง เจ็บเพราะคนคนนี้ แบบเขาไม่หันมาเหลียวแลในช่วงเวลาที่คุณเจ็บปวดจากการกระทำของเขาเลย คุณล้มลุกคลุกคลานด้วยตัวเองมากว่าที่คุณจะเข้มแข็งและแข็งแรงได้แบบเนี้ย คิดหรอว่าจะกลับมาได้ไหมหมอมองว่าเขาไม่น่าจะกลับมาในชีวิตของคุณได้นะ ตอนนี้ตัวของเขาเองเขารู้สึกว่า เขาโดดเดี่ยวนะ แล้วรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่เขาต้องการคือเขาอยากเดินทางมาเจรจากับคุณ อยากมาพูดคุยกับคุณ อยากมาเล่าทุกอย่างให้คุณฟัง ว่าเขาทำไมเขาถึงได้ทำอะไรไปแบบนั้น ในอดีตทำไมเขาถึงได้ตัดสินใจอย่างนั้น แต่ทิศทางเท่าที่แม่หมอเห็นน่ะ คุณคงไม่อยากรับฟังแล้วอ่ะ มันเลยจุดนั้นมาแล้วอ่ะ เท่าที่ดูอ่ะ เพราะว่าคุณเป็นราชินีถือถ้วย คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วคุณเป็น The Star คุณมีคนอื่นให้ความสนใจคุณเยอะแยะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งและ The Strength ลง คุณเป็นคนมีเสน่ห์ เห็นไหม เนี่ย เพราะฉะนั้น คุณไม่รู้เลยว่าคุณจะไปอยากฟังเขาอีกทำไม พลังงานที่แม่หมอเห็นในวันนี้นะ แต่ในอดีตอะใช่ คุณเคยอยากมีครอบมีครัวกับเขา แต่เขาทิ้งเทคุณไป แล้วคุณผ่านความเจ็บปวดพวกนั้นมาเยอะแล้วอะ แม่หมอมองว่าเขาน่าจะมาในเวลาที่สายไปแล้วล่ะ ในเวลานี้ เพราะดูแล้วเนี่ยคุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วนะสิ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle จะสรุปว่ายังไงนะ โอ้โห ในอดีตคุณเคยอยากสร้างครอบครัวกับเขา เขาหนีคุณ เพราะว่าเขามีคนอื่นในความสัมพันธ์ เขาไปเลือกคนอื่น เขาไม่ได้เลือกคุณ แต่เวลานี้คนคนนี้อยากวิ่งแจ้นกลับมาเลือกคุณเป็นครอบเป็นครัว อยากมีโมเมนต์แบบนี้กับเธอ อยากไปเที่ยวกับเธอแบบนี้อีกครั้ง อะไรแบบเนี้ย โอ้ มาคิดได้เมื่อสายไป เนาะ ช่างกล้าจริงๆ อยากมีโมเมนต์นี้กับคุณอีกครั้ง แต่แม่หมอมองว่าคุณคงมีไม่ออกอะ่ะ เพราะความเชื่อใจ มันหายไปหมดแล้วอ่ะ คุณผ่านความเจ็บปวดมาจนคุณฮิวได้ด้วยตัวคุณเองเนี่ย ตอนเนี้ย เขานะ บอกเลยว่าพอเขาหลุดออกจากความสัมพันธ์คุณไปชีวิตของเขามันเต็มไปด้วยอุปสรรค อุปสรรคทุกเรื่องเลย ในอดีตเคยมีคุณ support ช่วยเหลือไพ่ล่วงมาแม่หมออ่านเลยนะ ในอดีตเคยมีคุณ support ช่วยเหลือสนับสนุน พอไม่มีคุณต่อไปอีกแล้วในชีวิตอ่ะ ชีวิตเขามันมีแต่อุปสรรคอะมันเป็นความผิดพลาดที่เขาเคยไปลุ่มหลงมัวเมากับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ มันไม่ใช่คุณ มันอาจจะไปหลงมายา มันอาจจะไปหลงในเรื่องของ เสน่ห์ร้อยเล่มเกวียนของอีทางฝั่งหนึ่งก็ได้ ชั่วครั้งชั่วคราวแต่บังเอิญพอไปหลงปุ๊บมันหนีบมันหนึบอะนึกออกมาเพื่อน แทนที่เหมือนกับ จะมาผ่านมาผ่านไปมันผ่านไม่ได้ไง ไปเจอของหนึบเขาให้แล้วมันก็เกาะติดอยู่อย่างนั้น เอาออกจากชีวิตไม่ได้อะไรไม่ได้สุดท้ายต้องเสียความสัมพันธ์ของคุณไป ตอนนี้นึกอยากกลับมาในพลังงานชีวิตของคุณนะ แต่กลับมาก็คือกลับมาไม่ได้ มันเหมือนกับว่า เขาก็มีอุปสรรคที่เกาะติดเขาอยู่อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขาไปเลือกนะตอนนั้นที่ไม่ใช่คุณนั่นแหละหนึ่งตัวใหญ่เลย ที่มันเกาะติดเขาอยู่ที่ทำให้เขาอาจจะเข้ามาในพลังงานชีวิตของคุณไม่ได้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นอีโก้ของเขา และก็ความรู้สึกละอายใจของเขาด้วย ที่ครั้งหนึ่งก็เคยทำแบบนั้นกับคุณน่ะนะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่า เหมือนเขาเฝ้ามองคนดูอยู่ห่างๆ ถ้าคุณเป็น The Star ก็เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่มองดวงดาวอยู่ แต่ว่าถามว่า มันดูแม้ว่าจะไกลเกินเอื้อม แต่เขาก็ยังมีความหวังอยู่ลึกๆนะว่า คุณเคยใจดีกับเขา คุณเคยเป็นผู้ให้กับเขา ครั้งนี้ถ้าเกิดเขาเข้ามาในชีวิตของคุณมาพูดคุยกับคุณ คุณน่าจะคุยกับเขา อันนี้มันเป็นความรู้สึกของเขานะ เพราะเขาเคยได้แต่ด้านดีๆของคุณ แต่เขาไม่เคยเห็นด้านที่คุณเป็นสเตรงไง แต่แม่หมอมองเห็นว่าคุณไม่มีตรงนั้นให้กับเขาอีกแล้วอะแต่ว่าเขาไม่เคยเจอ moment นั้นของคุณ ใน moment ของเขาเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่า เขายังแอบตั้งความหวังลึกๆว่า เขาน่าจะยังกลับมาคุยกับคุณได้อยู่ คุณยังน่าจะรับฟังเขาได้อยู่ คุณเคยรับฟังเขามาตลอดเวลาอะไรแบบนี้ คุณไม่เคยหันหลังให้กับเขาจริง ๆ แต่ครั้งนี้แม่หมอมองว่าคุณหันหลังให้กับเขาจริง ๆ ประมาณนี้ค่ะสำหรับแรนดอมวันนี้นะ ก็จบแล้วนะคะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ